สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้นำมาดูการอืม ทำพานทำพาน ไหว้ครูนักเรียนชั้นประถมกันนะคะ อันนี้เรา เอ่อเปียนิ้วบายศรี นิ้วบายศรีเนี่ยแหละค่ะ ใช้สิบหกตัวติดพานเล็กๆค่ะทำให้เด็กชั้นประถม แล้วก็พับจับจีบดอกไม้ติดรอบอืมรอบอ่าตัวคอม้า อ่าติดกระโปรงนะคะอ่าทำแบบ รีบเร่ง อันนี้งานรีบเร่งก็ทำให้ดูสวยงามแบบ ทำเป็นบายศรีประยุกต์ไหว้ครู เด็กประถม อันนี้ ตัวช่อแม่บายศรีเราก็ทำเป็นแม่ห้าทั้งหมดนะคะ เป็นแม่ห้าทั้งหมดใช้ห้าช่อค่ะ ใบตองเราก็ ใช้ความกว้างประมาณ พับจับจีบเราก็ใช้ทั้งหมดก็ส่วนใหญ่จะใช้แต่ประมาณ นิ้วครึ่งความกว้างโดยประมาณ แล้วก็ ความยาวก็สี่ถึงห้า สี่ถึงห้านิ้วนะเราก็พับจับจีบทำตัวเล็กๆค่ะ นิ้วบายศรีเราก็นุ่งห่มตามปกติพันตัวเล็กๆให้ได้ค่ะ ช่อละห้าตัว ใช้ห้าช่อ เป็นเป็นทำเป็นในในลักษณะขันห้า เราติด เราก็ใส่ ดอกหญ้าแพรก ดอกหญ้าแพรกแล้วก็ ดอกเข็มดอกอะไรอ่าดอกมะเขือ แต่อันนี้ไม่มีดอกมะเขือ แล้วก็ติด เป็นเล็กๆทำ อ่าเป็นคล้ายๆขันหมากเบงกล้วยนี่แหละ เราทำเป็นขันหมากเบงน้อยๆก็ใช้แค่อ่า แปดทิศก็ชั้นละ เอ้ยแปดทิศแล้วก็ทำอ่า ทิศละ ห้าชั้นนั่นแหละกับทำไปให้ครบ อันนี้ทำแบบเร่งรีบค่ะ มันก็ไม่มีอะไรมากอ่าทุกคนก็ทำเป็นกันอยู่แล้วแหละ พับจับจีบ อ่านุ่งห่ม ชั้นเดียว อันนี้นุ่งห่มตัวนิ้วบายศรีชั้นเดียวนะ ทำแบบงานรีบเร่งงานรีบเร่งทำตอนบ่าย เอาไปส่งตอนเย็น ทำให้ลูกหลาน งานเล็กๆน้อยๆแม่ห้า แม่ห้าห้าช่อ นิ้วบายศรีเราก็ใช้ทั้งหมดก็ประมาณสิบหกตัวนี่แหละแล้วแต่พานเล็กพานใหญ่ได้เลยค่ะ อันนี้เราเปียเปียนเรียกว่าเปียนิ้วบายศรี เปียนิ้วบายศรีห้าครั้ง ถ้าให้มันนิ้วเล็กๆมันนิ้วเล็กๆนะคะเปียไปในติดไปในลักษณะนี้ มันก็จะได้บายศรี เขาเรียกว่าเป็นอันนี้ทำเป็นพานบายศรีค่ะทำเป็นพานบายศรีไหว้ครู นักเรียนประถมค่ะ อืมเราไม่ทำเป็นพานพุ่ม เออเพราะว่ามันหาดอกไม้ไม่มี ช่วงนี้ฝนตก ดอกไม้ ร่วงหล่นหมด แล้วก็ทำเป็นอันนี้ ของเด็กๆ พอดีเด็กชอบตัวบายศรี ชอบให้เป็นทำให้ทำบายศรีก็เลยทำเป็นบายศรี อ่า ขนาดเล็กๆ ดูกระทัดรัดน่ารักน่ารัก ก็ประมาณนี้นะคะ งานเก็บตกค่ะ สวัสดีค่ะ